อ้าวพบกันอีกแล้วนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับหลวงพี่พีทหมูหลุมนะครับอ่า ตอนนี้นะครับได้เวลาแล้วนะครับเพราะพวกเราเมื่อกี้เราพักกันแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะเดินธุดงค์ธรรมยาตรากันต่อนะครับ แบบแดดเปรี้ยงๆอยู่เลย <laughs> ที่เห็นว่าสีขาวอะไรแบบเนี้ยจริง ๆ แล้วแสงเยอะนะครับ แดดมันร้อนครับผม แต่มันก็ร้อนแบบ เขาเรียกอะไร สบายๆไม่อะไรมากนะครับอันนี้นี่พวกเราก็กำลังเดินกันอยู่นะครับ ตอนนี้นะ กำลังไปปราสาทปรางค์กู่ที่เดิม เดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวผมค่อยถ่ายคลิปไปให้ดูนะครับผม ใครชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามในช่องเพจ YouTube หลวงพี่พีทหมูหลุมให้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุสำหรับท่านผู้ติดตามด้วยนะ ไป เดินย่าง คิด เอ่อบริกรรมการเดินย่างของตัวเองนะครับผม จะเดินแบบไหนก็ได้นะ เห็น กันหมดแล้วนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปธรรมยาตรากันนะครับ ไปเดินธรรมยาตราพูดผิด <laughs> เอาสาธุสาธุครับผม